สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็มาโอ้โหแสบตาทุกคน แสงไฟ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันเหมือนเก่าเช่นเคยนะครับผมก็อ่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการแสดงบนเวทีที่ง่ายที่สุดนะครับของทีมงานตลกหลายๆคณะนะครับหลายๆท่านหรือเอ่อการแสดงต่างๆนะครับ ให้ความสนใจนะครับของคนดูเนาะที่ตั้งใจดูพวกเราแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่ผมเคยคุยเรื่องเอ่อเวทีการแสดงที่แสดงค่อนข้างยากนะครับก็มีหลายๆสถานที่นะครับแต่งานนี้สถานที่นี้นะครับเชื่อว่าตลกหลายๆคณะนะครับนักร้องหลายๆท่านนะครับ <coughs> โชว์กายกรรมมายากลต่างๆนะครับจะมีความสุขกับการแสดงบนเวทีอย่างนี้นะครับคือเวทีในงานวัดนะครับงานวัดนี่เป็นงานที่เอายกตัวอย่างเอาเอาเป็นเป็นตลกแล้วกันเนาะงานวัดนี่เป็นอะไรที่ตลกชอบชอบมากที่สุดนะครับอืมคือมันเล่นง่ายแสดงง่ายนะครับจะต่างจากงานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงมันเล่นยากนะครับอืมแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะทุกคนพูดถึงแค่เปรียบเปรียบเทียบเฉยๆว่าความสนใจของคนดูนะครับแต่ก็จะมีไม่เหมือนกันแตกต่างกันก็คืองานวัดเนี่ยเล่นไปมันมันไม่มีรางวัลหน้าเวทีนะครับตลกนะนะครับอาจจะมียี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ว่ากันไปนะครับแต่งานเลี้ยงเนี่ยนะครับเราคาดหวังได้กับงานกินเลี้ยงนะเราคาดหวังได้กับเอ่อเงินรางวัลนะครับห้าร้อยพันหนึ่งสองพันอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับแต่งานวัดเนี่ยคือเอ่อการแสดงบนเวทีเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อราบรื่นนะครับสนุกนะครับอืม เพราะว่าคนดูอย่างที่บอกนะครับ ท่านผู้ชมนะให้ความสนใจคนดูให้ ให้ความสนใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ งานวัดเห็นไหมคนจะตั้งใจดูนะครับไม่ว่าจะดูนักร้องดูดนตรีดูอะไรก็แล้วแต่เขาจะมานั่ง นะครับบางทีบางสถานที่บางวัดก็มีเก้าอี้ บางทีนะครับก็ปูเสื่อปู ที่นั่งไว้นั่งดูนะครับแบบ พอแสดงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปพูดขึ้นไปเล่นตลกอะไรเงี้ยนะครับคนดูก็เขาจะ คือจะแบบ คือจ้องอ่ะดูอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยดู อืมดูแล้วก็สนุกสนานดูอะไรขำกันไป นะครับเท่าที่ผมใช้ ประสบการณ์นะครับในการแสดงตลกนะครับ งานวัดนี่เป็นอะไรที่โอ้โห นะครับยิ่งคนดูเยอะนะทุกคนยิ่ง ผมเคย ผมเคยไปแสดงที่ วัดละหารไร่นะครับ อืมหลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะ นะครับ ปีนั้นเนาะ โอ้โห นานแล้วคนแบบ โอ้โหผมว่า น่าจะหลัก หลายพันน่ะนะครับ อืม สามสี่พันคนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะว่าลานมันใหญ่กว้างมากนะ เพราะว่า คือเรื่องเรื่องวันนั้นมันมี มันมี นักร้องรับเชิญ นะครับด้วยนะครับมี พี่นางนะครับสิริพรอำไพพงษ์ด้วยนะครับวันนั้นก็แล้วก็มีตลกนะครับ บอยซังนะแล้วก็ได้ ทำการแสดงบนเวทีโดยที่แบบโอ้โห คน มันมันมันรู้สึก <coughs> มันรู้สึกแบบ ยิ่งเราไม่ใช่ตลกดังเงี้ยนะครับอืม คิดดูดีแล้วตลกดังนะครับคนจะสนใจขนาดไหน ตลกไม่ดังแบบอย่างบอยซังเงี้ยขึ้นไปแสดงนะครับ คนก็ยังให้ความสนใจโดยเฉพาะนะครับมุกต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับอืม มันก็จะ มันก็จะไม่ไม่ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายในที่นี้หมายถึง จะต่างจากงานเลี้ยงงานบางพื้นที่นะครับงานกินเลี้ยงงานอะไรเงี้ยนะครับเรากำลังจะ มุ่งหน้ากับการแสดงมุกนี้มุกนี้อยู่แล้วก็บางทีก็มีแขกมานะครับมาให้รางวัลบางทีก็ เราก็ต้องเบรกเราก็ต้อง นะครับใช้ สถานการณ์แบบ เขาเรียกอะไร เฉพาะหน้าเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับเราเราจะสะดุดเราจะหยุดนะเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับไปทางอื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ จะต่างกับงานวัดนะครับซึ่งยิ่งเป็นเวทีใหญ่ๆเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับ สิบหกเมตรสิบแปดเมตรอะไรก็แล้วแต่นะยิ่งเวทีใหญ่เวทีสูงนะนะครับเวลาเราอยู่บนเวทีเนี่ยเราก็จะแสดงได้ตามใจตามใจฉันที่แบบโดยที่ไม่ต้องมี เอฟ ซี หรือคนดูอะไรมารบกวนแบบ ใกล้ๆนะโดยที่เราไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจจุดนั้นเลยอะไรเงี้ยนะครับจะจะต่างอย่างที่บอกงานเลี้ยงบางทีงานเลี้ยงอ่ะ มันเป็นเวทีเล็กนะครับบางทีก็อยู่ใกล้ๆ แขกอะไรเงี้ยนะครับมันก็ บริบทมันต่างกันนะครับเวลาแสดงงานพวกเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกนะเวลา แสดงงานวัดมันรู้สึกว่า มันมีมันมีความสุขทั้งทั้งคนแสดงนะแล้วก็มีความสุขทั้งคนดูนะเพราะว่าอย่าลืมว่าคนดูเนี่ย นะครับ ตั้งใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ดูโดยที่ ไม่ได้มารบกวนอะไรเลยนะครับเพราะว่าผมผ่านเวทีพวกอย่างแบบนี้เนาะมามันเยอะมากนะครับค่อนข้างโอ้ทั้งเกือบทั้ง เกือบทั้งชีวิตเนี่ยนะครับยี่ ยี่สิบปลายสามสิบปีแล้วนะสามสิบกว่าด้วยซ้ำไปนะครับก็อยู่กับสถานที่ อย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่าเออ คนดูก็ให้การต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นตลกดังหรือตลกไม่ดังอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นก็ ก็ยังมีข้อยกเว้นเหมือนกันเนาะทุกคน ใช่ว่า ตลก ไม่ดัง หลายๆคนหลายๆคณะนะใช่ว่าจะ ประสบความสำเร็จโดยที่ มีคนดูให้การต้อนรับโดยการ ชื่นชอบชื่นชมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เป็นทุกคณะนะทุกคนนะครับ <coughs> บางคน อาจจะ ไม่มีประสบการณ์ นะครับประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยนะครับก็มีก็เป็นไปได้นะบางคณะบางทีมนะครับ แต่ว่าคณะไหนที่มีประสบการณ์เยอะๆนะครับ เล่นผ่านมาไม่รู้กี่เป็นพันเวทีเป็นหมื่นเวทีเงี้ยเนาะมันก็ทำให้เรา แสดงอยู่บนเวทีมันค่อนข้างที่จะ ราบรื่นนะครับ เป็นการอันนี้อันนี้ หลายๆคนนะหลายๆคณะหลายๆตลกนะครับที่ อยู่บนเวทีแล้ว จะต้องทำให้ คนดูนะครับมีความสุขนะครับกับการมารับชมนะครับ ด้านหน้าเวทีสดๆอย่างเงี้ยนะครับใครใครก็อยากจะแสดงแบบเออ ให้แฟนๆให้ เอฟ ซี ให้คนดู ชื่นชมหัวเราะขำอะไรเงี้ยนะครับมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ งานวัดงานแสดงที่ สำหรับส่วนตัวผมนะคิดว่า ง่ายนะครับแสดงงานแบบนี้ง่ายนะ มันจะมันจะต่างอย่างที่บอกนะครับเอองานกินเลี้ยงงานสารพัดที่คลิปก่อนผมเคยเล่าไปนะมันโอ้โห นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานนะครับอืม ช่วงนี้ก็ นะครับ เป็นช่วง หน้างานวัดหน้าออกพรรษามาแล้วเนาะ นะครับก็ แต่อย่างที่บอกนะครับอืม หลายๆท่านนะครับ เจ้าภาพนะครับยัง ที่ผ่านมาเนาะยังไม่กล้าเรียกใช้ตลกนะครับ เพราะว่า เป็นออยู่ในช่วง จริงๆรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะนะครับอยู่ในช่วง การไว้อะไรนะครับอืมจริงๆรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะครับ แล้วก็แต่ก็มี หลายๆที่เนาะที่แบบ ของดขอยกเลิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่บางที่ก็จัดปกติอะไรเงี้ยนะครับก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเออคนจัดคิดยังไงนะครับอืม แล้วรับงานคนรับงานก็รับไว้แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้มันก็ไม่อยู่ไม่รู้เหมือนกันเนาะอยู่ที่ผู้จัดนั่นแหละนะครับบางทีผู้จัดเขา เอ่อ มีความรู้สึก ไปเองอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็นี่ก็เข้าใจนะครับบางทีก็เข้าใจนะครับแต่บางทีก็เห็นใจ นะครับ หลายๆฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็น เห็นใจฝ่ายจัดเห็นใจฝ่ายศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็น ตลกเป็น ลิเกนะครับเป็นหนังตะลุงเป็นหมอลงหมอลำอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ทราบนะเขาก็ทำการแสดงกันปกตินะโดยเฉพาะหมอลำเนี่ย เอาเถอะนะครับความความ เขาเรียกว่า ทางรัฐบาลเขาก็ให้ความสบายใจกับประชาชนนะว่าเออ เพราะว่าหลายๆคนก็เนาะ หลายๆคนก็อยาก อยากมีงานแสดงโดยโดยเฉพาะบางคนไม่มีอาชีพอื่นโดยตรงเงี้ยนะครับรับงานแสดงอย่างเดียวเงี้ยนะครับเขาก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เข้าใจนะเข้าใจทั้งทั้งทั้ง ทุกๆฝ่ายนั่นแหละนะครับอืมอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขกับการชมคลิปนะครับแล้วก็โชคดีขอให้มีเงินใช้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม